สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่นะครับ นี่นะครับ วัดท่ากระบือนะครับ พี่น้องครับ มาอีหยังพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบารมีนะครับ ของหลวงปู่รุ่งนะครับ พี่น้องครับ หลวงปู่รุ่งองค์โตที่สุดในโลกนะครับ ถ้าพูดถึงพระองค์โตนะครับ เฮาก็สิคิดถึงหลวงปู่ทวดแม่นบ่พี่น้อง หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครนี่นะครับ ก็จะมีอยู่สองที่นำกันนะ ก็คือหลวงปู่รุ่งวัดท่ากระบือนะครับ แล้วก็หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ พี่น้องครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปชมไปเบิ่งนำกันนะครับ พี่น้องครับ พู้นอยู่ฝั่งพู้นนะครับ พี่น้องครับ หลวงปู่รุ่งนะครับ ไปครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางพระอุโบสถ ทางพระวิหารนะครับ พี่น้องครับ ทางป้ายวัดท่ากระบือนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมหลวงปู่รุ่งองค์โตนำกันนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปรับปรุงทัศนียภาพภายในวัดนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ พี่น้องครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นถนนยาวไปพุ้นเลยนะครับ ยาวไปหาหลวงปู่รุ่งองค์โตนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นถนนยาวมาก็จะเป็นป้ายหน้าวัดนะครับ วัดท่ากระบือนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆ กันครับ พี่น้องครับ ไปครับ นี่นะครับ พี่น้อง ถ้าเฮามองไปทางข้างหน้านี่ เฮาก็จะเห็นหลวงปู่รุ่งองค์โตนะครับ พี่น้องครับ นะ ถ้ามองกลับไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นป้ายวัดนะครับ พี่น้องครับ เป็นถนนยาวเลยนะครับ ยาวลงไปพี้นะครับ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินขึ้นไปชมหลวงปู่รุ่งนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็ปรับปรุงทัศนียภาพนะครับ สวยงามนะครับ พี่น้องครับ คนก็มาเรื่อยๆ นะครับ คนก็มากราบไหว้มาขอพรเพิ่นเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ พุ้นนะครับ ป้ายเพิ่น ถ้าวันหยุดนะคนจะหลายครับพี่น้อง ถ้าวันหยุดนะคนจะหลายแฮง อันนี้วันธรรมดาเด้ มีงานคนแฮงหลายครับ ร้านค้าร้านขายนี่เต็มเลยนะครับ เต็มร้านเนี่ย ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะครับ ไปมาสะดวกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปชมครับ จุดนี้ก็เป็นจุดบูชาดอกไม้นะครับ ศาลาเนี่ย นี่ก็จะเป็นเหรียญปาดตาลเพิ่นนะครับ พี่น้อง เหรียญปาดตาลพระครูรุ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าพระใหญ่เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นจุดเช่าวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปนะครับ พาพี่น้องขึ้นไปชม บริเวณ องค์พระใหญ่นะครับพี่น้องครับ ข้างหน้าก็จะช้างนะครับพี่น้องช้างคู่ ครับพี่น้องครับ พระครูไพโรจน์วุฒาจารย์นะครับพี่น้องหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือนะครับ นะครับพี่น้องจะมาผมแนะนำให้พี่น้องมา ช่วงเช้านะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับพี่น้องครับ มันค่อยจะบ่ฮ้อนปานใด แต่เข้ามาช่วงนี้ก็มาได้นะครับ อาจจะฮ้อนแหน่หน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณโดยรอบนะครับ มาช่วงเช้าๆนะจะบ่ฮ้อนนะครับกับช่วงเย็นๆเพราะว่าข้างหน้าจะบ่มีเต็นท์คือจั่ง วัดกาหลงนะครับพี่น้อง ข้างหน้าจะโล่ง นี่เป็น รูปหล่อเพิ่นนะครับ จะอยู่ซ้ายขวานะครับตั้งอยู่ซ้ายขวาเลย มีซุ้มมีศาลา ตั้งอยู่ซ้ายขวานะครับ ไว้ให้พี่น้องเอามา ปิดทองนะครับพี่น้องครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับพี่น้อง หน้าตักกว้าง9เมตร9เซนนะครับสูง12เมตร9เซนนะครับองค์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชม ไปรอบๆเลยนะครับ พี่น้องจะสังเกตว่าเนี่ย จะมีไก่นะครับเต็มเลย ที่เพิ่นเอามาถวาย หลวงปู่นะครับนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง นะครับ ใต้ฐานเพิ่นเนี่ยก็จะมี รูปหล่อเพิ่น นะครับรูปหล่อ อยู่3จุดนะครับ อยู่ข้างๆแล้วก็อยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องครับ บริเวณโดยรอบก็จะ กว้างขวางนะครับ มีระฆัง ให้ไว้ให้ ผู้ที่มาทำบุญครับมาลั่นระฆังนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นด้านหลังของหลวงปู่นะครับพี่น้อง สูงใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่บนนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น รูปหลวงปู่นะครับหลวงปู่รุ่งอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับ ไว้ให้พี่น้องได้มา ปิดทองกัน นะครับกราบไหว้บูชาขอพรกันนะครับ เมื่อกี้เว้าไปถึงเรื่องไก่นะครับพี่น้อง ไก่นี่ก็คือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ปีเกิดของหลวงปู่นะครับ ปีเกิดของหลวงปู่ก็คือปีละกานะครับ ปีละกาก็คือไก่นะครับ คนก็เลยเอาไก่นี่มาถวายเพิ่นนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ไก่มีตัวสวยๆนะครับพี่น้อง เป็นรูปเหมือนรูปหล่อเพิ่นนะครับ จะมีอยู่3จุดนะครับ ข้างสองหลังหนึ่ง นี่ก็จะเป็นรูปหล่อองค์โตนะครับพี่น้อง เป็นทองแดงร่มดำนะครับ กว้าง9เมตร9เส้น สูง12เมตร9เส้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่น้องเดินชมไปรอบๆนะครับ บริเวณโดยรอบเลย มีอ่างน้ำพร้อมนะครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นอ่างน้ำมนต์ใช่ไหมพี่ นี่นะครับ พี่เขาก็มาเอาน้ำมนต์นะครับ มาพรมตัว นี่นะครับ อีกศาลาหนึ่งก็จะเป็นรูปหลวงปู่รุ่งคือกันนะครับ พี่น้องครับ มาทำบุญปิดทองได้นะครับ ไหว้พระปิดทองนะครับ ขอพรหลวงพ่อรุ่งนะครับ เพิ่นจะมีให้นะครับ ในด้านหน้าที่การงานนะครับ ความเมตตานะครับ พี่น้องครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นพุ้นทางพระอุโบสถทางวิหารนะครับ แล้วก็ติดท่าน้ำฝั่งทางพุ้นนะครับ แต่ว่าผมก็สิบ่ได้พาไปนะครับ พาชมแต่หลวงพ่อรุ่งองค์โตนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นด้านหลังเหรียญ เหรียญปาดตาลใหญ่นะครับ พี่น้อง คนก็เริ่มมาแล้วล่ะครับ แดดเริ่มอ่อนคนก็เริ่มมานะครับ พี่น้องครับ อันนี้มีไก่นะครับ ไก่ตัวใหญ่เลยสองข้างนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องลงไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ พาพี่น้องชมบารมีหลวงปู่นะครับ พี่น้องท่านใดว่างเว้นจากการทำงานนะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรเพิ่นได้นะครับ พี่น้องครับ บ่ไกลบ่ไกลนะครับ ทางไปทางมาก็สะดวกนะครับ พี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ ลงไปข้างล่างกัน นี่ก็จะเป็นภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบนะครับ มีต้นไม้ มีกระถางสวยงามนะครับ ไว้พี่น้องได้มาถ่ายรูปกันนะครับ เช็คอินกัน ลานจอดรถกว้างขวางอีหลีครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ามีการมีงานนี่ โอ้ย แคบไปหมดเลยนะครับ หม่องจอดรถนี่แทบสิบ่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบริเวณวิหารนะครับพี่น้องครับ ข้างในนี่ก็จะเป็นวิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างหน้ากัน ตรงนี้น่าจะเป็นข้างๆ นะครับพี่น้องครับ ฝั่งพุ้นก็จะเป็นท่าน้ำนะครับ ท่าน้ำติดแม่น้ำ ครับ ผมจะพาพี่น้องเข้าไปชมบารมีหลวงปู่นะครับ ไหว้หลวงปู่อยู่ข้างในกันนะครับ ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในวิหารนะครับ ที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ หลวงปู่รุ่งนะครับ พระครูไพโรจน์วุฒาจารย์นะครับ รูปหล่อองค์แรกเลยนะครับ ที่หลวงปู่หล่อขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีพระธาตุหรือว่ากระดูกหลวงปู่นะครับ ที่บรรจุอยู่ในรูปหล่อองค์นี้นะครับ แล้วก็จะมีเพียงองค์เดียวนะครับ อยู่ในวิหารแห่งนี้ นี่นะครับ ที่เพิ่นเช็ดทำความสะอาดฐานหลวงปู่อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกราบขอพรเพิ่นนะครับพี่น้อง ค่อยจะออกไปข้างนอกกัน เป็นวิหารหลวงพ่อรุ่งครับ เมื่อกี้ผมก็พาพี่น้องขึ้นไปกราบหลวงปู่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่นะครับ องค์แรกที่เขาเจ้าหล่อขึ้นมานะครับพี่น้อง แล้วก็มีพระธาตุนะครับ หรือว่ากระดูกหลวงปู่ได้บรรจุอยู่ในรูปหล่อของหลวงปู่รุ่ง องค์ที่อยู่ในวิหารนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปกราบเพิ่นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ฝั่งพุ้นจะเป็นพระอุโบสถนะครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยว หรือว่าโต้งอีสานพาเที่ยว สิพาพี่น้องไปเที่ยวไส ไปชมอีหยังนะครับ ก่อนที่จากกันนะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยว หรือว่าเฟซบุ๊กโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ